สวัสดีครับนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะครับในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับต้องบอกว่าดัชนีหุ้นไทยนะครับสามารถที่จะ rebound ขึ้นมาได้นะครับตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นรอบบ้านนะฮะถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมดัชนีหุ้นไทยนะถึงปรับตัวขึ้นมาได้นะก็ต้องบอกว่าในส่วนของ sentiment นะว่ามีความคาดการณ์กันแล้วกันนะว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงต่อเนื่องนะในการประชุมครั้งถัดไป นะครับแล้วก็ในส่วนของพวก free float พวกเส้น หุ้นเซ็ต50นะฮะกับหุ้นเดลต้าเนี่ยเหมือนว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงซื้อกระจายเข้ามาด้วยนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของภาพการลงทุนในช่วงเช้านี้นะครับมีภาพของการดีดตัวขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม <coughs> รอสัญญาณโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพสรุปกันนิดหนึ่งนะครับผม ช่วงเช้านี้นะครับอย่างที่เรียนไปเนาะว่าตัวเซ็นเด็กเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมานะ บวกมาได้ประมาณ4จุดนะครับปิดไป1282นะครับมูลค่าการซื้อขาย 17,000 ล้านบาทนะถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับค่อนข้างน้อยด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดหุ้นกันนะครับตัวไหนขึ้นตัวไหนลงยังไงนะครับผม เรามาดูตัวกลุ่มแรกนะวันนี้เนี่ยต้องบอกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะครับมีการปรับตัวขึ้นนะอย่างไรก็ตามถ้าเราเจาะลึกเข้าไปดูจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นแค่เดลต้าเลยครับส่วน KC HANA เนี่ยมีการปรับตัวลงแล้วก็ลงมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับจากความกังวลเรื่องงบ Q3 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับเราก็มีหนึ่งข่าวคือเรื่องของตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่ทางสหรัฐเนี่ยนะครับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย จะลดการพึ่งพานำเข้าพวกชิปชิ้นส่วนต่างๆนะครับหรือหมายความว่าให้ทางสหรัฐเนี่ยมีการผลิตพวกชิปชิ้นส่วนตัวนี้เนี่ยด้วยตัวเองนะด้วยโรงงานของเขาในสหรัฐเองเพราะนั้นแน่นอนนะมันก็จะกระทบนะกับกลุ่มที่ผลิตชิ้นส่วน ต่างประเทศนั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนกลุ่มถัดมานะที่ช่วยให้ดัชนีวันนี้เด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็น ICT กลุ่มแบงค์นะครับ Transport เนี่ยจะเป็นในส่วนของ BTS นะที่เด้งขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนาะ ICT เนี่ยวันนี้Advance นะบวกมา2บาทแล้วก็ True เนี่ยบวกขึ้นมาได้ True เนี่ยมีข่าวดีนะในเรื่องของคดีความนะครับที่ทางศาลเนี่ยพิจารณาแล้วนะฮะไม่มีเรื่องของตัวค่าปรับ นะครับ <coughs> ส่วน Advance นี่น่าจะเป็นการเก็งในเรื่องของงบ Q3 นะครับส่วนตัวอื่นนะจะเป็น Gulf Energy นะครับ AOT จะคงจะเป็นประเด็นในเรื่องของการขึ้นค่าธรรมเนียมนะครับตัว PCS นะครับในการเดินทางนะครับที่เพิ่มขึ้นประมาณ25บาทนะฮะในประเทศเนาะก็จะเริ่มวันที่1ตุลาคมนะครับตรงนี้เนี่ยตามข่าวที่เขารายงานเข้ามานะครับ KBank นะเพิ่งขึ้นมา 2.50 บาทนะครับแล้วก็ตามด้วยพวก CPALL SCB คาราบาวพวกนี้นะครับส่วน BTS วันนี้ก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โอ้แต่ไม่ติด ranking เนาะ โอเคไม่เป็นไร BTS นะมีข่าวเข้ามานะในส่วนของทางด้านศาลนะครับ <coughs> มีคำสั่งให้ทางกทมนะครับผม จ่ายค่าปรับนะฮะตัวที่เขาค้างอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีข่าวมาให้อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ ศาลนะสั่งให้กทมเนี่ยจ่ายค่าเดิน รถนะฮะแล้วก็ซ่อมบำรุงพร้อมดอกเบี้ยนะฮะตัวนี้คือค่าปรับเขานะฮะ 11,000 ล้านบาท นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูฝั่งที่เป็นลบนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่า ก็กระจายเข้ามาในหลายกลุ่มเหมือนกัน นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มที่เห็นชัดหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นพวกกลุ่มปิโตร นะครับอย่างเช่น IVL นะครับที่อ่อนตัวลงมาหรือว่าพวกโรงกลั่นเนี่ยนะฮะเนี่ยนะ <coughs> ไทยออยล์สผ.พวกนี้มีการอ่อนตัวลงมานะครับส่วนกลุ่มอื่นๆจะเป็น property นะฮะอย่างเช่น CPN <coughs> นะครับแล้วก็ นี่ฮาน่านะที่ทีนี้เรียนไปเนาะว่าวันนี้เนี่ยฮาน่าลงแรงนะเนี่ยลบมาเกือบ 6% เลยทีเดียวส่วน KC ลบมาประมาณ 2% นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างกระจัดกระจาย นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรในการอ่อนตัวลงนะครับอ่ะทีนี้ IVL ลงแล้วเนาะนี่อันนี้ IVL เนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่ง GC เนี่ยนะฮะกลุ่มเคมีที่บอกไป GC วันนี้ลงมาประมาณ 3% โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของตลาดรอบบ้านนะอย่างที่เรียนไปในช่วงแรกนะว่าวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ดีดตัวขึ้นมากันหมด <coughs> นะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของเกาหลีนะครับฮ่องกงจีนสิงคโปร์นะครับอินโดเวียดนามรวมถึงบ้านเรานะครับส่วนฝั่งที่เป็นลบนะครับมีญี่ปุ่นนะครับลงมา400นะครับ ก็น่าจะมาจากในเรื่องของพวกชิปนี่แหละนะครับ ข่าวเรื่องชิปนะฮะ มาเลนะแล้วก็ฟิลิปปินส์ ส่วน future นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ Future นะครับบวกอยู่128แล้วก็106ส่วนราคาน้ำมันนะครับอ่อนตัวลงมานะครับ46เซนต์นะครับอยู่ที่ 65.2 นะครับส่วนทองคำโอ้โหครับแรงมากๆนะทองคำ ยังคงเป็นกระทิงดุมากๆนะบวกวันนี้นะช่วงเช้าบวกไป57เหรียญเลยทีเดียวนะฮะ บวกแรงมากนะครับส่วนในประเทศเนี่ยบวกมาวันเดียว850บาทเลยทีเดียว <coughs> ส่วนดอลลาร์นะครับ 97.95 นะครับเงินบาท 32.23 นะครับแล้วก็บอนด์ยิว 4.15 โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของกลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้นะครับผมก็ในช่วงบ่ายนี้นะครับเรามองตัว Index เนี่ยน่าจะให้ภาพของการแกว่งตัวนะครับอยู่ในกรอบประมาณสัก1275นะ1290นะต้องบอกว่าการเด้งขึ้นมาเนี่ยมันดูดีนะครับแล้วมันก็ เรียกว่ามายืนตรงแนวสำคัญที่มันควรจะต้องยืนได้ นะครับตรงนี้เนี่ยมันถือว่าโอเค นะครับอย่างไรก็ตามนะถ้าเราไปดูในพวกกลุ่มที่โดนแรงขายเนี่ยก็ต้องบอกมีน้ำหนักอยู่สมควรนะโดยเฉพาะพวก อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ใช่เดลต้านะ KC HANA พวกนี้นะครับแล้วก็กลุ่มปิโตก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลยมองว่าตัว SET Index เนี่ยน่าจะให้ภาพของการแกว่งตัวมากกว่า นะครับส่วนกลยุทธ์ช่วงนี้เนี่ยนะครับเน้นไปเลยนะไปส่วนของกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับในประเด็นต่างๆนะครับที่เป็น selective ของเขานะอย่างเช่น กำลังซื้อในประเทศนะจากเรื่องของนโยบายภาครัฐ นะครับซึ่งก็เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยทางด้าน คุณอนุทินนะก็เตรียมที่จะแถลงนโยบายกับทางรัฐสภานะครับหลังจากนี้เนี่ยอีกประมาณสัก2อาทิตย์เนี่ยนะหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการออกพวกนโยบายต่างๆมา นะครับอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่2คือ Golden Week นะของฝั่งจีนนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่8 นะครับแล้วก็กลุ่ม Finance นะครับมองในเรื่องของการประชุมกนง.นะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้าต้นเดือนหน้าดีกว่า ต้นเดือนหน้านะครับ <coughs> ส่วนหุ้นแนะนำนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมนะจากช่วงเช้านี้นะครับ CPALL นะครับ CPAXT นะครับแล้วก็ AOT โอเคทีนี้เรามาดูต่อนะครับผมในส่วนของภาพตัวสัญญาณเทคนิคนะก็อย่างที่กีนี้เรียนไปนะว่าตัว SET Index เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเนื่องจากว่าตัวสัญญาณโดยรวมเนี่ยเขาเด้งขึ้นมานะครับมายืนตรงบริเวณ1283ตรงนี้เนี่ยท่านนักลงทุนที่ได้ติดตามเรามาเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลข1283เนี่ยน่าจะรับรู้กันมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ เนี่ยนะ1283ส่วนนี้ เป็นโซนที่สำคัญ นะครับเพราะว่าการเบรกขึ้นไปเนี่ยแล้วย่อลงมาแล้วยืนได้ตรงนี้เขาเรียกว่า throwback นะครับ throwback สำคัญยังไง throwback เนี่ยสำคัญมาก นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นการเบรกขึ้นไปถูกไหมฮะตรงนี้เป็นการเบรกขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยแล้วการย่อลงมาตรงนี้เนี่ยนะฮะคำว่า throwback เนี่ยคือลงมาเพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง นะครับของแนวรับตรงนี้เนี่ย ว่าแข็งแรงไหม ถ้าแข็งแรงเป็นไงฮะ ถ้าแข็งแรงแน่นอนยืนได้เขาพร้อมที่จะเด้งกลับนึกภาพออกไหม แต่ถ้าไม่แข็งแรงล่ะยืนไม่ได้อะแน่นอนไอตัวที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะมองกลายเป็น false break โอเคไหม false break ก็ เป็นการเบรกหลอกแล้วก็อาจจะมีภาพของการย้อนลงมาได้โอเคไหม ซึ่งตอนนี้ถามว่าตัว index เนี่ยเลือกข้างหรือยังต้องบอกตอนนี้ยังไม่เลือกข้าง เพราะว่าเขายืนอยู่โซนประมาณโซนเนี้ยมา เขาเรียกว่าหลุดก็หลุดไม่เยอะหลุดแล้วก็เด้งขึ้นแต่ขึ้นไปก็ยังไปไหนไม่ได้ไกลนึกภาพออกไหมฮะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า index ยังไม่เลือกข้างยังไม่เลือกข้าง นะครับอย่างไรก็ตามนักทุนที่เป็นลักษณะของการเข้าเก็งกำไร นะครับเรายังแนะนำให้เก็งกำไรได้ นะครับถ้ายังยืนแนวเนี้ย1283บวกลบโซนเนี้ย นะครับยังไม่ได้เสียทิศทาง นักทุนยังสามารถที่จะเลือกเข้าเก็งกำไรได้ โอเคเนาะ โดยแนวต้านในรอบนี้เรามองไว้ที่โซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ1290โซนนี้จะเป็นโซนที่ติดบ่อย นักทุนลองสังเกตดูนะขึ้นมาโซนนี้ขึ้นมาโซนนี้เนี่ยมักจะติดบ่อยเห็นไหมฮะ1290นะครับก็เน้นที่โซนนี้ก่อนนะครับส่วนสมมุติว่าเข้าไปนะ1280 1283นะโซนนี้นะครับ แล้วหลุดประมาณ1270ตรงโซนนี้อันนี้แนะนำว่าให้ลดความเสี่ยงออกไปเนาะ <coughs> โอเคครับผมในส่วนของเส้นเด็กก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะในส่วนของหุ้นแนะนำในช่วงบ่าย หุ้นแนะนำในช่วงบ่ายนะครับเราเลือกเป็นตัวคาราบาวนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยถ้ามองภาพระยะกลางๆขึ้นไปเนี่ยเราจะมองเป็นภาพของตัว sideway up เนี่ยนะ sideway up นะครับล่าสุดเนี่ยก็เด้งขึ้นมานะจากแนว trend line นะฮะ ขึ้นมาปิดตรงบริเวณเส้น10วัน50วันได้ นะครับ indicator RSI เด้งขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้มีข่าวเข้ามานะในส่วนของคาราบาวนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต รายงานข่าวก่อน นี่นะคาราบาวนะครับเปิดตัวยักษ์ใหญ่จีนนะชิงเต่านะเป็น ผู้จำหน่ายเหล้านะสุรา แบบเก่าแก่เลยนะของยี่ห้อจีนนะครับพร้อมกับตัวนำยงนะครับนำยงเทอร์มินอลในตลาดบ้านเรานี่แหละ นะครับ3ร่วมแรงนะ3ร่วมแรงนะคาราบาวชิงเต่าแล้วก็ นำยงเทอร์มินอลนะฮะร่วมเป็นพันธมิตรนะลุยตลาดไทยแล้วก็จีน อันนี้ก็เป็นข่าวบวกที่เข้ามาในช่วยในเรื่องของ sentiment การลงทุนตัวคาราบาวนะฮะ ก็เรามองแนวรับนะครับ 54.75 แนวต้าน 57 cut loss ที่ 54 บาท ตัวถัดมานะเป็นตัวสปานะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้มี story อะไรมากมายนะครับแต่ว่าตัวสัญญาณกราฟเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ให้ภาพของการ ปรับตัวขึ้นนะฮะ ปรับตัวขึ้นแบบ Cup and Handle นะครับล่าสุดเนี่ยราคาเนี่ยผ่านเส้น10วัน50วันขึ้นมา Indicator ฟื้นตัวนะทั้ง MACD ทั้ง RSI แล้วก็ Volume เนี่ยมีเข้ามาด้วยในวันนี้นะครับก่อนแนะนำเก็งกำไรเช่นกันนะครับ แนวรับ 3.36 นะครับแนวต้าน 3.48 นะครับ cut loss ที่ 3.30 นั่นเอง มาดูข่าวสุดท้ายกันนะครับผม NCL นะวันนี้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีเช่นกันนะ NCL นะครับตรงนี้เนี่ยเขาได้งานในส่วนของ การรัฐวิสาหกิจอู่ต่อเรือนะจากสเปนนะฮะ นาวันเทียนะครับมูลค่า470ล้านบาท นับหนุนผลงาน Q3 โตก้าวกระโดดนั่นเอง <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่คำถามกันนะครับผม วันนี้คำถามไม่ได้เยอะมากนะครับผมเรามาดู ตัวแรกนะครับ BH นะครับ BH ให้ดูแนวรับเนี่ยประมาณโซนเส้น50วันแล้วกันนะครับประมาณเส้นสีฟ้าโซนเนี้ยนะฮะ174นะครับถามแนวรับมานะครับก็ ดูที่บริเวณเส้นแนวนี้แล้วกันนะครับ CRC แนวรับนะครับผม CRC รออีกนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ย นะครับวันก่อนเนี่ยผม แนะนำเป็นการเล่น rebound แล้วมันย่อลงแล้วมันหลุดเส้น50ลงมานะครับตอนนี้มันใกล้แล้วนะแต่ว่ารอนิดนึงแล้วกันนะตัว CRC เนี่ยผมแนะนำว่าให้รอยืนประมาณ22บาท นะครับ22บาทยืนเส้น50วันได้นะครับค่อยกลับไปเก็งกำไรแล้วกันนะฮะถ้ายังย่อลงยังไม่เอา คาราบาวเป็นหุ้นเราแนะนำอยู่แล้วนะครับตามนี้เลย <coughs> True นะครับ True ตอนนี้ยังไม่ผ่านเส้น10วันขึ้นมานะครับแม้ว่าจะมีข่าวดีขึ้นมานะในวันนี้ นะครับเพราะนั้นตรงนี้เรายังไม่เลือกเล่นดีกว่า นะครับเรายังไม่เลือกเล่นนะครับก็คงจะต้องรอให้ยืนประมาณสัก 10.80 บาทนะฮะสำหรับ True นะครับค่อยดูจังหวะดีกว่า BCPG นะครับแนวรับนะครับผม แนวรับดูโลวันนี้แล้วกันนะประมาณ 8.4 นะครับส่วนแนวต้านประมาณ9บาทนะไฮเดิม9บาท โอเคประมาณนี้นะฮะในส่วนของ Coffee Break ในช่วงบ่ายนะครับผมก็ อย่างที่เรียนไปเนาะว่าตัว SET Index เนี่ยเราพยายามให้ยืนอยู่1283นะเอาเป็นว่า1280แล้วกันตัวเลขง่ายๆ1280ยืนได้นะครับยังไม่ได้มีปัญหาอะไรการเข้าเก็งกำไรยังสามารถที่จะทำได้ นะครับแต่ แนวต้านเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้ไกลมากนะประมาณ1290ประมาณ10จุดตรงนี้แหละนะครับเนื่องจากว่าวอลุ่มน้อยลงนะครับแรงซื้อเนี่ยแผ่วไปพอสมควรเลยนะครับเพราะนั้นการเล่นในช่วงนี้จะเหมาะกับภาพของการเล่น rebound เก็งกำไรรอบสั้นๆไปก่อนนะครับโอเคสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ